สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sportbar Story นะคะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศทั้งในแล้วก็นอกสนามแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตที่น่าจดจำหรือว่าเรื่องในปัจจุบันที่น่าสนใจ เราก็ไม่พลาดที่จะหยิบยกแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกัน และในวันนี้ค่ะ Sportbar Story ขอพาไปดูประเด็นร้อนฉ่าที่เพิ่งจะสรุปจบไปนะคะ เกี่ยวกับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์แนวรุกชาวอียิปต์ของลิเวอร์พูลที่ตกเป็นเป้าหมายของสโมสรอัลอิติฮัดในศึก saudi โปรลีก แม้ว่าตลาดจะปิดไปแล้ว แต่แว่วมานะคะว่าทางบิ๊กลีกซาอุก็ยังไม่ถอดใจค่ะ ในอนาคตก็ยังคงจะหวนกลับมาจีบใหม่อีกครั้ง จนกว่าซาลาห์จะใจอ่อนนะคะ ไปดูที่มาที่ไปของเรื่องนี้กันละค่ะ ตลาดนักเตะ saudi โปรลีกนั้นปิดตัวลงไปแล้วนะคะ เมื่อช่วงเวลา สองนาฬิกาของคืนวันที่ เจ็ด กันยายนตามเวลาประเทศไทย ปิดตลาดไปพร้อมๆกับความผิดหวังเรื่องของการคว้าตัวโมฮัมเหม็ด ซาลาห์กองหน้าของหงแดงค่ะ หลังมีข่าวว่าทีมยักษ์ใหญ่จอมทุ่มจากลีกซาอุดิอาระเบียอย่างอัลอิติฮัดยื่นดีลประวัติศาสตร์เพื่อคว้าซาลาห์จากลิเวอร์พูลนะคะ ซึ่งหากว่าลิเวอร์พูลเองตอบรับข้อเสนอปุ๊บ จะส่งผลให้เป็นดีลที่แพงที่สุดในการย้ายตัวของประเทศซาอุดิอาระเบียทันทีละค่ะ ก็เล่นเอาแฟนๆหงแดงนั้นใจตุ้มๆต่อมๆเลยทีเดียวนะคะ หากมองตัวเลขข้อเสนอก็ต้องบอกว่ามีอึ้งแล้วก็น่าหวั่นไหวซะเหลือเกินละค่ะ แต่มันกลับไม่ใช่สำหรับซาลาห์เพราะดูเขาจะไม่สะทกสะท้านหรือว่าเอ็นเอียงกับข้อเสนอของอัลอิติฮัดเลยค่ะการยื่นข้อเสนอนั้นเริ่มจากการเสนอสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ หกพันหกร้อยหกสิบแปดจุดห้า ล้านบาทนะคะ รวม add-on ให้กับบอร์ดบริหารหงแดงพิจารณา แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็กลับถูกปฏิเสธไป หลังจากนั้นค่ะผู้สื่อข่าวหลายสำนักออกมารายงานนะคะว่าอัลอิติฮัดยังไม่ยอมแพ้ เตรียมเพิ่มข้อเสนอครั้งใหม่เป็น สองร้อยสิบห้า ล้านปอนด์หรืออยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้า ล้านบาท รวม add-on ค่ะ หวังที่จะเปลี่ยนใจหงแดงให้ได้นะคะ พร้อมค่าเหนื่อยให้นักเตะอยู่ที่ สองจุดสี่ห้า ล้านปอนด์หรือ หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ด ล้านบาทต่อสัปดาห์ให้กับนักเตะ ซึ่งก็มากกว่าลิเวอร์พูลถึงประมาณ หก เท่าแต่จนแล้วจนรอดละค่ะ ทางลิเวอร์พูลเองก็ยังยืนยันว่าไม่มีทางที่จะขายซาลาห์ออกจากทีมไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ด้านไมเคิล เอเมนาโล ซึ่งเป็นผู้อำนวยการ saudi โปรลีก ก็ยังยืนยันว่าเขาไม่ถอดใจในการคว้าตัวโมฮัมเหม็ด ซาลาห์แม้ตลาดจะปิดทำการไปแล้วก็ตามค่ะ แล้วก็ยังเชื่อว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นอีกในอนาคตอันใกล้ โดยเปิดเผยนะคะว่าซาลาห์คือหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้ตนยินดีต้อนรับนักเตะที่อยากจะย้ายมาเล่นใน เอส พี แอล เสมอ รวมทั้งซาลาห์ด้วย แต่ว่าต้องคำนึงถึงมารยาทแล้วก็ความเป็นมืออาชีพ และนั่นคือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะคะ ก็คือการขัดเกลา เอส พี แอล สู่ความเป็นมืออาชีพ ถ้าดีลนี้จะไม่เกิดขึ้น ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่ให้ความสนใจนักเตะอย่างเพียงพอ หรือเพราะว่ามีปัญหากับลิเวอร์พูล แต่เป็นเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ control ได้นะคะ ไม่มีใครโกรธที่ทำไม่สำเร็จ และจะยังคงเดินหน้าต่อไปค่ะ จะยังไม่ปิดประตูซะทีเดียว ซึ่งถ้ามีโอกาสทำสำเร็จ การนำซาลาห์มาสู่ เอส พี แอล ได้จะเป็นอะไรที่ปลาบปลื้มมากๆตัดภาพมาทางฝั่งพระเอกของเรื่องอย่างโมฮัมเหม็ด ซาลาห์นะคะ ดูเหมือนว่าจะไม่มีอารมณ์ร่วมกับดีลในครั้งนี้แต่อย่างใดละค่ะ เขาเนี่ยวางเฉยมาโดยตลอดไม่ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์เองแบบตรงๆ หรือว่า take action แรงๆนะคะ ว่าอยากจะไปอยู่กับอัล-อิตติฮัดแต่อย่างใด จะมีเฉพาะเหล่าบรรดาสื่อที่ออกมากล่าวอ้างกันเองเท่านั้นละค่ะ แต่ยิ่งสงวนท่าทีแล้วก็ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไร ก็กลับทำให้เหล่าบรรดากูรูในวงการลูกหนังเนี่ยออกมาตีความกันไปต่างๆนานานะคะ อย่างเช่นแกรมซูเนสเขาออกมาฟันธงเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยซาร่าอยากจะย้ายไปรับทรัพย์หลังได้แชมป์มาแล้วทุกรายการค่ะ ซึ่งลึกๆแล้วเขาอยากจะย้ายออกไปยังลีกที่เรื่องเงินนั้นไม่ใช่ปัญหานะคะ ถ้าหากไม่ได้ต้องการย้ายไปจริงๆแล้วแล้วก็ทั้งซาร่าแล้วก็เอเย่นก็น่าจะออกมาปฏิเสธเรื่องนี้นานแล้วล่ะค่ะซึ่งพอคำสัมภาษณ์จากกูรูรายนี้ออกไปปุ๊บร้อนถึงรามีอับบาสค่ะ ซึ่งเป็นเอเย่นของนักเตะออกมาสวนกลับเลยนะคะ บอกว่าถ้าจะตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ ซาร่าเองก็คงไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่เมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว และนักเตะในความดูแลของตนเนี่ยก็ยังคงมุ่งมั่นและต้องการประสบความสำเร็จกับทีมต่อไปแล้วค่ะ ตัดภาพมายังฝั่งร็อบบี้ฟาวเลอร์ตำนานกองหน้าสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษและหงแดงลิเวอร์พูลนะคะ เขาออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าในตอนนี้เนี่ยบรรดานักเตะชั้นนำหลายคนได้รับความสนใจกับลีกซาอุดิอาระเบีย เพราะว่าที่นั่นพร้อมที่จะทุ่มเงินมหาศาลเพื่อคว้าตัวไปร่วมทีม แต่ว่าตนเนี่ยอยากจะแนะนำให้ซาร่าอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปค่ะส่วนการที่อัลเอติฟากได้ตัวจอร์แดนเฮนเดอร์สันไปเนี่ยตนมองว่าเป็นเรื่องใหญ่และมาแสดงให้เห็นว่าทุกอย่างเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ เพราะว่าพวกเขาได้นักเตะที่เล่นให้กับทีมชาติอังกฤษแล้วก็เป็นถึงกัปตันทีมของลิเวอร์พูลนั่นเองค่ะ ถ้าจะลองคิดว่าเพราะอะไรลิเวอร์พูลจึงไม่ยอมปล่อยซาลาห์ออกไป นั่นก็อาจจะเป็นเพราะการคาดหวังแล้วก็มีความหวังในการจะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่สองในรอบสี่ปีรวมถึงถ้วยใบใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะคะ เพราะซาลาห์คือแข้งคนสำคัญที่จะนำพาทีมไปถึงจุดนั้นอีกครั้ง รวมถึงการหาตัวที่จะมาทดแทนเขาก็เป็นเรื่องที่ยากมาก หากไปจริงเนี่ยคนที่พอจะทดแทนซาลาห์ได้ณตอนนี้เลยนะคะ ก็มีแค่โซบอสไลฮาวี เอเลียต ดิโอโกโซตา โคดี้กักโป รวมไปถึงเบนโดกซึ่งเป็นดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปี แต่ก็ยังไม่อุ่นใจเท่ามีซาลาห์แน่นอนละค่ะนอกจากนี้หากทีมปล่อยซาร่าออกไปก็จะเป็นการทำร้ายใจแฟนหงแดงไม่น้อยเลยนะคะ เพราะว่าปีก่อนหน้านี้เพิ่งจะเสียนักเตะคนสำคัญไปหลายรายค่ะ ทั้งซาดิโอมาเน่ที่ย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกก่อนที่จะไปร่วมทีมอัลนาเซอร์แห่งลีกซาอุดิอาระเบีย โรเบโตเฟอร์มิโนที่ไม่ได้ต่อสัญญากับทีมนะคะ แล้วก็ย้ายไปอัลอาลี ฟาบินโญเนี่ยก็ย้ายไปอัล-อิตติฮัด จอร์แดนเฮนเดอร์สันเองก็ย้ายไปอัลเอติฟากนะคะ ที่กล่าวมาล้วนเป็นหัวใจสำคัญของทีมแล้วก็เป็นขวัญใจสาวกเดอะค็อปแล้วค่ะ ครั้งนี้จึงไม่อาจปล่อยซาลาห์ไปได้ หรือว่าอีกมุมหนึ่งคือการยื้อซาลาห์เอาไว้ให้แฟนๆได้ทำใจก่อนสักพัก แล้วค่อยปล่อยออกไปปีหน้าก็ยังดูดีกว่านะคะ แต่ในระหว่างนี้ก็จะเห็นได้ว่าลิเวอร์พูลเองเขาก็ไม่ประมาทค่ะ หลังจากที่เขาเนี่ยเริ่มจะหาตัวแทนซ้ายสั่งตายมาร่วมทีมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจารอดโบเว่นจากเวสต์แฮมยูไนเต็ด บริยองเอมเบอร์โมจากเบรนท์ฟอร์ด ทาเคฟุสะคูโบะจากเรอัลโซเซดาด หรือว่าจะเป็นบุกาโยชาก้านี่เป็นดาวยิงตัวเก่งของอาร์เซนอลเป็นต้นแหละค่ะ ทั้งนี้สัญญาซาลาห์เนี่ยจะหมดลงไปในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ นั่นหมายถึงว่าเขาสามารถที่จะเจรจาหาทีมใหม่ในฤดูกาลหน้าได้ เพราะว่าเข้าสู่ช่วงปีสุดท้ายของสัญญาแล้วละค่ะ ซึ่งเข้าทางอัลเฟส อัลเมดเลช นะคะ นี่เป็นอดีตประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียและซาอุดิอาระเบียโปรลีก เขาได้ยืนยันว่าการอดใจรออีก สอง ปีก็คือปี สองพันยี่สิบห้า การเจรจาเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้เปรียบกันทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ ในช่วงเวลานั้นซาลาห์เขาจะมีอายุอยู่ที่ สามสิบสาม ปี ซึ่งมันเหมาะมากๆกับการไปลีกซาอุดิอาระเบียแบบเต็มตัวนะคะ ส่วนอีกปัจจัยที่ทำให้ซาลาห์เหมาะสมกับลีกซาอุ นั่นก็คือเรื่องของศาสนา เพราะการย้ายไปทำงานในประเทศซาอุดิอาระเบียที่เป็นประเทศอิสลามนิกายซุนนี เหมือนกับอียิปต์จะทำให้เขาและครอบครัวเนี่ยได้ใช้ชีวิตแล้วก็ดำเนินกิจกรรมทางศาสนาสะดวกได้มากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะคุณผู้ชม แบบที่เราได้เห็นหลายๆเหตุการณ์ในวงการลูกหนังที่ตอนนี้ต้องบอกว่าขับเคลื่อนไปอย่างรวดเร็วมากๆนะคะ ต้องมารอดูกันว่าปีหน้าหรือจะเป็นอีกสองปีตามความเหมาะสม ที่ซาลาห์จะได้ไปกอบโกยในลีกซาอุ ตามรอยอดีตเพื่อนร่วมทีมที่ย้ายกันไปก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะ